อยากจะพูดถึงว่านชักมดลูกเนี่ย
ตัวเอาว่าน
อันหนึ่งให้ความรู้เรื่องนี้ก่อน
ว่าน เอาว่านอ่ะ
นะครับ
ตอนนี้นี่นางเอกนางเอกค่ะนางเอกนะคะ
เนี่ ย ว่านตัวเนี้ยนะครับ อยากจะเรียนอย่างเงี้ย นะครับว่าว่านชักมดลูกเป็นยาวิเศษของผู้หญิง ความจริงจะบอกเป็นยาก็ไม่ได้เป็นอาหารเสริมก็ได้
อาหารเสริมใช่ค่ะอาหารเสริมอ่ะ
เพราะว่า ว่ายามันเป็นว่านอ่ะ
อยู่ตรงไหนอะ
มันเป็นเหมือนหัวมันหัวเผือก นะฮะหัวมันหัวเผือกเหมือนกับ พืชที่มีหัวอยู่ใต้ดินอ่ะ เหมือนหัว มันสำปะหลังอย่างเงี้ยมันเป็นหัว แต่บังเอิญหัวมันเนี่ย หัวว่านชักมดลูกอ่ะ
ขายมดลูก
มันคล้าย
อืม
กับมดลูกของผู้หญิง พอหมอแผนโบราณสมัยก่อนนะรุ่นพันปีก่อนเนี่ยเขาเห็นเขาเลยรู้ว่า ไอ้พืชชนิดเนี่ยว่านชักมดลูกชนิดเนี่ย
สรรพคุณช่วยได้
ธรรมชาติเนี่ยสร้างรูปร่างมาให้ดู ท่านต้องฟังให้ดีนะครับสร้างรูปร่างอย่างเงี้ยมาให้คนดู พอดูปุ๊บจะเข้าใจเลยเนี่ยคือยาผู้หญิง คือสมุนไพรที่สำหรับผู้หญิง นะครับไว้รักษาภายใน โดยเฉพาะพูดง่ายๆภายในเฉพาะเลย นะครับ ผู้หญิงคนไหนกินว่านชักมดลูกภายในดีหมด นะครับ โดยเฉพาะคนเราปัจจุบันเนี่ย ของ ต่อสู้ชีวิตกันมาเยอะผู้หญิงเหมือนกันทำงานหนักมาเยอะ
ทำงานหนักใช่ค่ะ
พอทำงานอย่าง หนักมาเยอะเนี่ย ไปยกของหนักๆนานๆเข้าเนี่ยมดลูกมันจะต่ำมันจะถ่วงลงมาหน่อย
เจ็บเจ็บปีกมดลูกด้วยค่ะพี่
มันก็จะเจ็บ
ใช่ใช่
หน่วงๆ พอมดลูกคนไหนเจ็บหน่วงๆนะมันพานมีระดูขาวเลยตกขาวเลย นะครับ ทำให้เลือดมาไม่ดีเลยประจำเดือนมาไม่ดี มามั่งไม่มามั่ง
เลือดดำด้วยค่ะ
นะคนจะอ่อนเพลียมาเลย
คล้ำ
คนจะอ่อนเพลียลง นะครับ นะเพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกนี่เป็นของผู้หญิง ช่วยประจำเดือนมาดีตกขาวก็ได้
ดับกลิ่นภายในช่องคลอด
นะครับ คนไหนที่ หนุ่มๆท้องน้อยก็ได้ นะครับ เป็นพวกเขาเรียกว่าแบคทีเรียในช่องคลอดอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
มีกลิ่นในช่องคลอดเนี่ยโรคยาในโลกมันมีหายนะครับท่านต้องจำไว้เลย ว่านหมอเส็งอย่างเดียว อย่างเดียวว่ากลิ่นใต้ท้องปลาหายหมด นะฮะแล้วผู้หญิงอะที่วัยกลางคนเนี่ยที่เซ็กตายด้านเนี่ยเห็นผัวทิ้งกลัว บางคนเนี่ยเคยเล่าผมฟังนะ พออยู่บ้านกับสามีสามีมา เข้าห้องพระเลยตั้งแต่เช้าเลย กลัวเจ็บฮะเพราะผู้หญิงเนี่ยเวลา ไม่มี ประจำเดือนเนี่ยนะไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกเนี่ย
น้ำหล่อลื่น
มันจะไม่มีน้ำหล่อลื่น
น้ำหล่อลื่นแห้งใช่ค่ะ
พอน้ำหล่อลื่นไม่มีนอนก็จะเจ็บมาก
ใช่
มันเหมือนกับ เอากระดาษทรายไปขัดภายในอย่างเงี้ยมันจะเจ็บมาก
ตัวนี้เสริมได้นะคะสาวๆ
เพราะฉะนั้นว่านเนี่ยมันเป็นของผู้หญิง แล้วกินแล้วนะฮะ บอกผิวพรรณก็ดีด้วยอกก็ตึงด้วย ผู้หญิงที่กินว่านแล้วได้ผลสังเกตอันแรกว่าจริงหรือไม่จริงอกตึงขึ้นนะได้ผลละ ได้ผลละเพราะฉะนั้นว่านนี่เป็นเรื่องของ ผู้หญิงท่านไปหาเลยมันมีรายละเอียดกันนี้ นะครับท่านไปหา
มีนะคะในบริษัทเรามีข้อมูลค่ะ
นะครับ มีแต่คุณไม่มีโทษ นะครับคนต่างประเทศน่ะไม่รู้จักว่านหรอกพอกินว่านชักมดลูกหมอเสกปุ๊บเขาติดใจเลย เพราะได้ดีและกระชับช่องคลอดด้วย มันจะทำอะไรที่มันหย่อนยานเนี่ยปากช่องคลอดบางทีหย่อนยางออกมาเนี่ยมันจะเก็บเข้าไปหมด ทำให้ ปากช่องคลอดผู้หญิงสวยด้วยนะครับนี่บอกก่อนนะ ไม่เหมือนตัวยาตัวอื่น นะครับแล้วก็คน ถ้าให้รายละเอียดจะพูดให้รายละเอียดกันนั้นก็ได้ กินแล้วเนี่ย คืออวัยวะเพศสวยด้วย อิ่มด้วยบอกง่ายๆแม้แต่ พูดง่ายๆนะพูดแบบ ไม่น่าจะพูดแต่ก็ขอผมฐานะหมอพูดได้นะ ขนเพชรก็สวยด้วยผมบอกแค่นี้ เนี่ยคือความวิเศษของมัน นี่คือว่าน เพราะจะว่านชักมดลูกเนี่ย หนุ่มๆสาวๆเนี่ยไม่มีตังขายขวดเล็กๆหน่อย นะครับแต่ถ้าหากว่าผู้ใหญ่แล้วจะขายขวดราคาเท่าไหร่กินดีชอบกันก็ซื้อกันไป นะครับนี่คือ ความวิเศษของมัน ผมพูดอย่างไหนนะครับหมอเสงไม่มีโกหก สรรพคุณต้องได้ตามนั้น